ในวาระสงกรานต์นี้อาตมาก็มีคติธรรมมาฝากเตือนสติเตือนใจหลายๆคนแน่เด้อ เวลาเฮาไปคบค้าหาสมาคมกับผู้ใดก็สร้าง เฮาไปพบพ้อกับคนที่จริงใจต่อเฮาคนที่ดีกับเฮา ให้เฮาจงรักษาเขาไว้ เมื่อเฮาได้เขามาเป็นสหายแล้วเฮาก็อย่าไปเฮ็ดพฤติกรรมแย่ๆใส่เขา อาจจะใส่อารมณ์ เนื่องด้วยว่า เมื่อยหรือว่าหงุดหงิด เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีในโยม มันสิเสียไปกับอารมณ์ชั่ววูบของเฮา เวลาเฮาอารมณ์เย็นระบาดที่นี่อยากไปขอเชื่อมสัมพันธ์ขึ้นกับเขา มันยาก เพราะว่าเขาได้เห็นใส่ในเฮาแล้ว แม้นสิเชื่อมสัมพันธ์กันไหมมันก็เชื่อมกันบ่ค่อยติดดอก เพราะว่ามันมีแผล อารมณ์ชั่ววูบ เฮ็ดให้เสียคนมาหลายแล้วเด้อ ก็ฝากไว้ให้คิดฝากแชร์ในโยมเตือนสติหลายๆคนเจริญพร